สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่ใน skunkdunk Channel กับ Assassin's Creed Shadow วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำ quest เก็บม้วนคัมภีร์นะครับที่ วัดเจนเซนจิ Temple นี่ตรงนี้คุณผู้ชม เหมือนเดิมนะครับปลดล็อก จุด fast travel ตรงนี้ก่อนนะ มีทั้งหมด 2 แผ่น 2 หน้า มาถึงแล้วก็ส่องกันเลย ข้างบน เรียบร้อยครับอย่าลืมไปเก็บกันนะ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย